ก็ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ในคลิปนี้ก็อยู่กับเกม Da Hood นะ ในคราวนี้คือผมไม่มีอะไรมากนะ คือแค่บอกในส่วนอัปเดตใหม่ของ Da Hood นะ Da Hood เขาได้อัปเดตในส่วนของระบบ skin ปืนใหม่ เนี่ยผม คือเขาได้คือต้องสุ่มคือใช้เงินสุ่มนะครับผมคือ เปิดหนึ่งครั้งก็ใช้เงิน100,000เนาะถ้า10ครั้งก็1,000,000ผม โดยก็มี skin ปืนก็ปกติได้ก็ Common Rare Epic กับ Legendary อะไรตามปกติเลยผมมีเปอร์เซ็นต์บอกด้วย แต่ในคลิปนี้ผมจะมาเจาะในเรื่องของการใส่โค้ดนะ อันนี้คือเดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดไว้ตรงคำอธิบายนะครับผม โอเค นี่ คือถ้าเราใส่โค้ดแล้วเนี่ยจะเห็นเลยว่าผมเองนั้นได้เงินมา 3 ล้าน เพิ่มมา 3 ล้านนะครับผม แต่ว่าเงื่อนไขของการได้ 3 ล้านเนี่ย คือบางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะ เงื่อนไขของการได้ 3 ล้านเนี่ย คือเรานั้นจะต้องไปจอยกลุ่มของ ทาง Da Hood เขาก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงคำอธิบายเหมือนกันนะผม คือไปจอยกลุ่มก่อนแล้วค่อยมาวางโค้ดแล้วกด redeem อีกทีหนึ่งก่อนนะผม มันโค้ดนี้มันถึงจะใช้ได้นะผม โอเคเนาะ ก็ในทั้งหมดก็ผมก็มีแค่ประมาณนี้นี่แหละ คือไม่ได้มาบอกอะไรมาก โอเค ไปละ bye